อันนี้คือเราทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วมีแฟรนไชส์ไหมฮะอย่างงี้ คุณลูกค้าบอกไม่น่าถามเลยไม่อร่อยจะมาเลย
ครับผมกลับบ้านแล้วจะบอก
ครับ สวัสดีครับเพื่อนนะคะอันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดกกกากเป็นนัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผม ทางร้านก็มีหมูกุ้งตัวละ10 บาท แล้วก็หมูไข่เค็ม10 บาท หมูล้วน5 บาท หมูปูอัด ด้านนู้นเลย10 บาท นี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำครับผม
แอบมาหลังร้านเหรอ
ครับมาหลังร้านวันนี้เข้าข้างหลังเลย ตัวนี้กำลังลงนี้เป็นอะไรครับผม
หมูล้วนจ้ะ
เป็นหมูล้วน อันนี้คือเราทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วมีแฟรนไชส์ไหมฮะอย่างนี้
ยังไม่มีจ้ะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะรับออกงานไหมฮะ
รับจ้ะ
มีเบอร์โทรไหมบอกกันนิดนึง
096ค่ะ
อ่าฮะ
552-3945
โอเคแล้วชื่อคุณอะไรฮะ
โฟร์ค่ะ
คุณโฟสนะโอเค กระบะหนึ่งนี่ประมาณกี่ลูกครับเนี่ย
ประมาณ160
160 ลูกแล้ววันนี้เอาไปกี่กระบะแล้วครับเนี่ย
เอามาประมาณ30 โล
30 โลทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
โอเค
แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยนะ
แถมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยโอเค
ซื้อ20 30แถมให้
แถมหมดเลย
ใช่
แล้วก็มีถุงให้กลับบ้านด้วย
ใช่
เซเว่นไม่มีนะ
ใช่เซเว่นไม่มีถุง
โอเค ทางด้านหน้านี่ก็ยังหยิบกันไม่หยุดเลยเลือกกันตามสบาย ตัวนี้มีน้ำจิ้มอะไรบ้างเนี่ยคุณพ่อค้าสีดำ
ไอชิคโชครับจิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวาน
แล้วมีซีฟู้ดครับ
แล้วก็มีซีฟู้ดน้ำจิ้มหวานนี่เรียกอะไรนะ
ชิคโชครับ
จิ๊กโชว์จิ๊กโชว์
ชิคโช
ที่ภาษาญี่ปุ่นผมไม่ค่อยถนัดนะ <laughs> เดี๋ยวเรียกผิด วันนี้ก็คุณลูกค้าก็รอกันเต็มเลย อร่อยไหมคุณลูกค้ามากันบ่อยไหม คุณลูกค้าบอกไม่น่าถามเลยไม่อร่อยจะมาเลย <laughs> คุณลูกค้าใช้กล่องเบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์อะไรต้องถามแฟนครับผมไม่รู้โคเวอร์แล้ววะ
เบอร์10นะเพราะว่า FC ผมละเอียดมากเดี๋ยวถามอีก ใช้กล่องเบอร์10นะจ๊ะ
มีของขายก็มีของกินฟรีก็เยอะ วันที่15มีผู้ใจบุญนะครับก็มาเลี้ยงกันเยอะเหมือนกัน นะครับ ถ้าอยากที่กินแล้วราคาจะ
รอแป๊บหนึ่ง
พ่อค้านำมาทำจำหน่ายไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนไปเป็น นะครับ
ทางร้านก็มีเพจอยู่นะพี่
แจ้งให้ทราบว่าทำไม
อ๋อมีเพจด้วยเพจชื่ออะไรฮะ
ราคา
ขนมจีบต้มมหาชัย
ขนมจีบต้มมหาชัย
ของราคาของที่ คุณที่ เก็บพาสปอร์ตได้
กุ้งใช้ตัวใหญ่เลยนะพี่
อันนี้เป็นตัวกุ้งตัวใหญ่เนาะ อันนี้กุ้งอะไรฮะเนี่ย
กุ้งขาว
ไอ้กุ้งขาวนะ
ใช่ <laughs>
เพราะมันมีกุ้งขาวแล้วก็ไอ้กุ้งไอ้
แชบ๊วยกุ้งอะไร
แชบ๊วย กุ้งกุลาเยอะแยะเลย
ช่องพี่ช่องอะไรครับเดี๋ยวจะเข้าไป
ทางร้านรับสแกนด้วยครับผม
เออเอาใส่ไปอีกตัวหนึ่งอันนั้น30
10 40
เป็น 40
50
ตอนนี้ได้ที่แล้วเนาะ
หน้าที่แล้วค่ะ
ลูกเบ้อเร่อเลย
พอต้มมามันก็จะ ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อมันจะฟูเรื่อยๆมันจะเละนะถ้าต้มนานเนาะ เละไหม
มันก็ไม่เละอะค่ะ
ไม่เละเนาะ
อยู่ได้ 5 วันด้วยอยู่ได้5
อันนี้
วันลูกค้าเคยซื้อไปแล้วเขาแช่ตู้เย็นเอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋ออยู่ได้5 วัน ถ้า
อยู่ได้ประมาณ5 วัน
อ๋อถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้5 วัน ผมว่ากลับไปถึงบ้านก็น่าจะหมดแล้ว
ใช่ลูกค้าก็บอกกลับบ้านแล้วจะหมด
<laughs> ครับ อันนี้เราใส่น้ำอะไรลงไปฮะเนี่ย
ใส่น้ำมันพืชค่ะ
อ๋อใส่น้ำมันพืช โอ้น่ารับประทานมาก
เหมือนย่าหนูเลย ใส่แมสจำไม่ได้ จะขายทุกวันขายที่ตลาดนัดโกกากทุกวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ เวลาบ่าย 3ถึง2 ทุ่มค่ะ แล้วก็ขายที่วัดบ้านขอม วันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ ขายเวลาบ่าย 3ถึง2 ทุ่มเหมือนกันค่ะ
แล้วติดตามได้ที่เพจ
ขนมจีบต้มมหาชัยค่ะ
โอเค ฝากเบอร์โทรกันอีกนิดนึง
096 ค่ะ 552 3945 ค่ะ
น้องอะไรเอ่ย
ชื่อโฟร์ทค่ะ
คุณโฟร์ทนะ โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็น รถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม